บะซึงตึง มีก๋านมีงานอย่างอื่นเนี่ยบ่ฮู้จักเนี่ย มาหลอกมาลวงคนอื่นเปิ้นเนี่ย ง่าว เฮ้ย
เฮ้ย อะหยังเป๋นอะหยังน่ะ
รำคาญหมู่มิจฉาชีพนี่นะ มันโทรมากะจะหลอกเอาสตางค์เนี่ย สตางค์มีเนี่ยก็บ่ปลอดภัย มันจะโดนดูดไปเมื่อใดก็บ่ฮู้
เปิ้นมีวิธีหื้อปลอดภัย
วิธีอะหยัง
เอามาใจ๊หื้อมันจ๋นเสี้ยงเลย บ่าเดี่ยวนี้เฮาอยู่โลตัสรวมโชคเนี่ย เอามาหื้อมันเสี้ยงหมดเลยบัดเนี้ย
อันนี้คือกำกึ๊ดกะ
แน่
คนเฮาก็ต้องฮู้จักเก็บฮู้จักออมไว้ยามฉุกเฉินพ่องกะโอ ใจ๊อย่างอื่นตี้มันมีประโยชน์กะ
แล้วมันจะประโยชน์อย่างใด เออ เนี่ย
หยังซื้อลูกโป่งอะ
เฮ้ย อ่านแหละ อ่านแหละ
เยาวราชสินทวีร้านทอง หลวง ซื้อทองไว้ดีกว่า
ของอย่างอี้มันอยู่ตี้ปอด
สมอง
เออ ปาดโธ่ ตั๋ว ทอง
ก็ฮู้แล้วว่าทองจะตื่นเต้นอะหยังล้ำเหลือ
อุ้ย เปิ้นชอบเส้นนั้น เนี่ย
เส้นนี้เลยเจ้า สร้อยแขนคำบาทเจ้า
อุ้ย โอ้ เปิ้นชอบขนาดเลย ตรงกับเปิ้นขนาดเลยเนี่ย
เอ้ย เปิงกับเปิ้นเนี่ย แต่เปิ้นอยากจะเปลี่ยนลายอะ เปิ้นอยากได้อันตี้มันเป๋นหัวจักกะเลิมีก่อครับ
หัวจักกะเลิบ่มีเลยค่ะ
เอาเป๋นหัวแมงบ้งก็ได้ครับ ขอขน
แมงบ้งยิ่งบ่มีเลยเจ้า
เอาขนนักๆ เลยเนอะ
บ่อายเปิ้นกะโอ ถามแต่ลายแปลกๆ เปิ้นจะไปมีได้อย่างใด
เอ้า เผื่อเปิ้นเยียะอยู่อะ มีหลายลายหรอร้านอะ
ก็แล้วไปชอบอย่างลายจักกะเลิ
ก็หน้ามันเหมือนตั๋วดีอะ อุ้ย
นิสัยบ่ดีเนอะ บอกว่าเส้นนี้อะเปิ้นจะเอา เปิ้นตึงจะเอา หั้นอะหยังนะโอ ลด 80%
โกเอ็กโป มหกรรมทองถูก
ลดก้ากับเมียสูงสุดถึง 80% เลยค่ะ
เปิ้นจัดวันไหนครับ
2 ถึง 3 มีนาเจ้า
2 ถึง 3 มีนา แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าตังหลังนั่นนะครับ
สำหรับงานวันที่ 2 ถึง 3 มีนา ลูกค้าลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปได้เลยค่ะ
แล้ววันนี้เหรอครับ
ต่างหูจิวเวลรี่เจ้า จัดโปรลดเหลือ 350 บาทเท่านั้นเจ้า
แต่ตี้แน่ๆ อะ ผัวปี้มันอย่ามาเป๋นคนขี้สงสัยน่ะ ถามเปิ้นไปไขว้ร้านเนี่ย
แล้วน้องมีแฟนหรือยังอะครับ
แล้วสรุปจะซื้อก่อ
โอ้ย ตั๋วซื้อหื้อกะ แต่วันที่ 2 ที่ 3 มีนา เฮาก็ปิ๊กมาซื้อ รับรองว่าคุ้ม เพราะว่าเปิ้นจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนักขนาดเลย
แล้วซื้อได้ตี้ไหน
ก็ห้างทองเยาวราชสินทวี สาขาโลตัสรวมโชค
เยี่ยมเลย
เหมาะเลย
อันไว้มาใหม่นะเจ้า วันที่ 2 กับ 3 เจอกั๋นเนอะ
ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ